Cow
กาอะไรครับกา
wedding
กาตัว
ตัวหนึ่งผ่านมองเหยี่ยวชื่น
เฝ้า เอาใหม่ กาตัวหนึ่ง
กาตัวหนึ่ง เฝ้ามองเหยี่ยวโจม จะลูกแกะ
เฝ้ามองเหยี่ยว
เฝ้ามองเหยียบโฉบ
โฉบ ฉอโอบอโฉบ
จับลูกแกะ เห็นขึ้นฟ้าด้วยความชื่นชม A cow wading a hale tending a little lamb up to the sky.
มีภาษาอังกฤษด้วยเหรอ
<laughs> มีสิมีทุกเล่มมามีทุกเล่มนะมีทุกเล่มมา
อ๋อไหนอ่านภาษาอังกฤษอีกทีได้ไหม
A cow wading a hale tending a little lamb up to the sky.
โอ้ยเก่งจังเลย
อันนี้มัน wedding นะ A hale catching a little lamb up to the sky.
Wash wash เขา อ่านว่า wash wash ไม่ใช่ wedding นะ watch ที่แปลว่า เฝ้ามองจับตาด
A cow
ู watch
was up wedding
hawk
hog
catching catching
canning catching
catching ก็คือการจับเลย
a little lamb up to the sky.
Up to the
Up to the sky, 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 sky.
Up to the sky
Up to the sky.
sky
Sky.
เก่งมากครับ โอ้โห อ่านทั้งภาษาอังกฤษทั้งภาษาไทยเลยอะ
หน้าต่อไป
อ่านต่อไหม
หน้าต่อทำไมหน้าต่อไปมันเป็นแบบนี้
อ่ะตั้งใจเลย
<laughs>
ขอดูหน่อย ขอดูหน้าสองหน่อยเร็ว
หน้าต่อองอตอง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 
อ่ะเร็ว
เจ้า เจ้า การ เจ้ากา จดจำท่าทางของเหยี่ยว จด ขึ้นใจ และ ลง ขิวว่า
และหลงคิดคออีดอคิด
ต้น และหลงคิดว่า ตน ก็จับลูก แกะ ได้เหมือนกับ
ได้เหมือนกออะนอ
ได้เหมือนกัน
ครับ
The cow wedding to buy What the bang die a river in Carter the two.
<laughs> ทำไมเก่งจังอะคุณ <laughs> ไหนอ่านภาษาอังกฤษอีกทีได้ไหม
The cow wedding by what
The
the
cow ไหน
hang die
อ่า the cow
a river in
remember
Carter the two.
อีกทีได้ไหมอีกทีได้ไหมอ่ะแต่ตั้งใจฟังละ
The cow living what the
remember
living the
remember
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 <laughs> remember what the hell die
hawk the hawk
hog die in river in cow to the tooth.
ไหน The cow remember what the hawk did
Die
did did นะ D I D อ่านว่า did โอเคไหม
Hog this
It believe believe นะคำนี้
is liver in a
อันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อ่านว่า believe believe
believe
it
in
it it it
it count to
could
could to
do
do
that
to
that that too
that
that
that to
โอเค
to.
แต่ผู้อ่านออกเสียงใกล้เคียงคำศัพท์นะผู้เก่งมากรู้ไหมครับ สะกดจากดูคำศัพท์เอาใช่ไหม
ไป
ครับ
ดูสิ กองแกะทำอะไรอ่ะ
กลัวไงตกใจอ่ะแก
ว่า
ว่าเดี๋ยวจะโดนจับหรือเปล่า ใช่ป่ะลองอ่าน
ไม่ใช่หรอกเขาเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะยืดยืด
ต้องลองอ่านดูอ่ะ
ก็ร้องไห้แงแงช่วยหน่อย
อืม
ลูกแกะน้อย อยู่นี่
โอเค สนุกดีนะเรื่องเนี้ย
วันขนาด นี้
วันหนึ่ง
ข
ขณะ
ณะ ที่ คนเลี้ยง แกะไม่อยู่ เฝ้า ฝูงแกะ เจ้ากาก็ กระพือปีกทำท่า เลียน แบบ เหยี่ยว
อืม
แล้วบิน พุ่ง
หืม
พุ่ง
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 บินพุงมีไหม
พุ่ง ตรงเข้าโจมลูกแกะ
หืมไหนขอดูหน่อยสิ อ่านถูกหรือเปล่าไหนอ่านใหม่อีกทีหนึ่งเลย
วันหนึ่ง ขนาดนี้
ตั้งใจอ่าน
ที่ คนเลี้ยงแกะไม่อยู่เฝ้า ฝูงแกะ เจ้ากาก็ กระพือปีกทำท่า เลียนแบบ เหยี่ยว แล้วบิน พุ่งตรง เข้าโจมลูกแกะ
เข้าโฉบหรือเปล่า
เข้า โฉบลูกแกะ
อ่านยังไงสะกดให้ฟังหน่อย
โฉบแปลว่าอะไร
โฉบก็คือเฟี้ยวอย่างเงี้ย เฟี้ยวอย่างเงี้ยลงมา
ชอโอว่าโฉบ
เออจำไว้ดีๆนะ
โฉบทำท่าให้ดูหน่อย
เนี่ยอย่างเงี้ย เฟี้ยว เฟี้ยว
เฟี้ยวอันนี้คือลูกแกะ
ใช่ถูกต้องอย่างเงี้ยเลย เนี่ยเนี่ยเป็นลูกแกะเนี่ยเดินอยู่
กำลังกินหญ้าอยู่เลย
อืม
ยำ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 
วิวบินไปเลยถูกต้องอย่างนี้แหละครับ
ได้กินแต่ที่อยู่ในป่า
อืมโอเค เห็นไหมเจ้ากา
One day with the lamb catcher what be hiding the cow fly to touching a lamb like to หัก
ฮะ ยังไงเหรอ
ฮักแปลว่ากิน
ไหนขอดูหน่อยสิ เขาเขียนแบบนั้นเลยเหรอ
ฮักแปลว่ากินไง
ฮะจริงเหรอ
จริง
ไหนขอดูหน่อย One day While the lamb watcher
While the lamb watcher
was being away,
was being away,
the crow
the cow
fell
fell
to catch
to catch
a lamb
a lamb like
like the
the
hawk.
hawk. Hawk แปลว่า
Hawk ก็คือตัวอะไรดูตัวนี้สิ
Hawk แปลว่าอะไร
เนี่ย the hawk เนี่ยตัวอะไร
The hawk
เหยี่ยว
A lamb like
นี่ไงก็เขาบอกว่า one day one day ก็คือวันหนึ่ง while the lamb watcher was being away คนเลี้ยงแกะไม่อยู่เฝ้าฝูงแกะ The crow ก็คือเจ้ากานี่แหละ
The cow อะไร
อ้าวดูสิ เจ้ากาก็กระพือปีกเห็นไหม เจ้ากาก็กระพือปีกนะ โอเค